สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น.
สวัสดีครับ การเมืองฟันธงประจำวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็การบ้านการเมืองก็ดูเบาบางลงบ้างนะครับผมหลังจากที่ว่า แกนนำม็อบคนสำคัญนะครับของม็อบคณะราษฎร หกสิบสาม นะครับอย่างไม่ว่าเป็นคนเป็นกวินกวินคุณอานนท์นำพานะครับก็ประกาศว่าปีนี้ก็จะพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปไฟต์ต่อใน ปีหน้านะครับผมซึ่งก็ ก็น่านะจะเป็นช่วงนี้น่าเป็นช่วงถอดบทเรียนแล้วก็สรุปความผิดพลาดแล้วก็จุดแข็งจุดด้อยต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปลุกต่อในปีหน้านะครับซึ่ง คุณอานนท์นำพาก็บอกแล้วว่าปีหน้านี่ดุเดือดแน่นอนนะครับก็ต้อง พูดง่ายๆคือทางฝั่งภาครัฐก็ต้องถอดรหัสต้องมีการ ดูว่า หมากต่อไปของคณะราษฎรเนี่ยจะต้องเดินแบบไหนอย่างไรจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าคณะราษฎรที่ผ่านมาเนี่ยมีการเดินเกมแบบเชิงสัญลักษณ์มาตลอดนะครับมีการแล้วก็มีการปลุกระดมมวลชนที่ได้ผลได้เป็นอย่างดีนะครับคือมีประสิทธิภาพสูงมากแล้วตอนนี้ก็คือมีหลายคนที่เริ่ม คือพูดง่ายๆคือมีการนำมีตัว คนที่สนับสนุนเนี่ยพร้อมจะออกมากับม็อบทุกครั้งเนี่ย จำนวนมากสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นจะ ทางม็อบก็ต้องบริหารการจัดการว่าจะทำไงให้มวลชนเพิ่มขึ้นนะครับตีคู่ไปกับประเด็นต้องแหลมคมมากขึ้นนะครับในขณะภาครัฐก็ต้องทำไงให้ มวลชนลดน้อยลงนะครับแล้วก็ มีข้อมูลมาตอบโต้ทางทางฝ่ายม็อบให้มากขึ้นนะครับผมก็เป็นการศึกแย่งชิงกันนะครับในขณะเดียวในขณะที่ม็อบเนี่ยเริ่มเริ่มตอนนี้เริ่มผ่อนลงนะครับการเมืองก็กลายเป็นการเมืองจ๋าๆนะครับ ก็ต้องมีสองสามประเด็นที่ว่าคนมีอยู่สองสามประเด็นที่มีการพูดคุยกันในขณะนี้ก็คือในเรื่องของที่มีการพรรคฝ่ายค้านนะครับก็มีการเตรียมการที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก็คือตัวหลักๆก็คือ นายกนะครับพลเอกประยุทธ์แน่นอนแล้วก็ ผู้กองธรรมนัสนะครับธรรมนัสรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรนะครับซึ่งคนนี้ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นตัวจี๊ดว่างั้นแต่ฮะก็คืออยู่ในโผทุกครั้งนะครับเพราะว่า แม้ว่าที่ผ่านมาธรรมนัสเนี่ยก็จะคุณธรรมนัสเนี่ยก็จะมีการ ทำงานนะพูดง่ายๆคือลงพื้นที่ต่างๆมอบหมายลงพบปะประชาชนเวลาหาเสียงก็ช่วยกันตลอดนะครับ ก็แต่ว่าจุด จุดเด่นของเขาก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าจุดด้อยก็มีในเรื่องของโปรไฟล์ต่างๆนะครับเรื่องของคดีความที่ออสเตรเลียแม้จบไปแล้วแต่ว่าก็ยังถูกขุดคุยเรื่องแป้งเรื่องต่างๆนะครับก็คือ ขนาดหรือ เมื่อล่าสุดที่ผ่านมา มีการแต่งตั้งภรรยาของเขาเข้าเป็นข้าราชการประจำการเมืองก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหนักหนานะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ ช่วงนี้มีการพูดถึงอยู่พอสมควรก็เรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็คือตั้งโดยประธานชวนนะครับซึ่ง หวังว่าจะเป็นคณะกรรมการที่เข้ามา ทำให้ปัญหาต่างๆความขัดแย้งต่างๆในบ้านเมืองเนี่ยคลี่คลายลงได้บ้างนะครับตอนแรกกำหนดไว้ประมาณ เจ็ดกลุ่มที่จะเข้ามาตอนนี้ก็ ฝ่ายค้านนะครับก็ถอนตัวไปฝ่ายม็อบก็ถอนตัวไปไม่ร่วมด้วยตอนนี้ก็เหลือประมาณห้ากลุ่มนะครับก็คือหนึ่งครม.นะครับ สองพรรคร่วมรัฐบาลนะครับสามนักวิชาการสี่สวและห้าตัวแทนม็อบหมอวรงค์นะครับซึ่งก็เป็นการ มันก็เหมือนกับเป็นการพูดคุยกันเองนะครับผมก็ไม่ไม่น่าจะเอ่ออะไรนักนักเพราะว่าตัวคู่ขัดแย้งจริงๆก็คืออย่าง ม็อบก็ไม่ร่วมด้วยนะครับอย่างพรรคฝ่ายค้านก็ไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยนะครับ แต่ล่าสุดที่ผ่านมาก็มี ปรากฏรายชื่อว่ามีการเตรียมการเสนอรายชื่อสองบุคคลสาธารณะเข้าไปเป็น คณะกรรมการสมานฉันท์ชุดนี้ด้วย แต่พอเปิดชื่อออกมาเท่านั้นแหละครับโอ้โหเป็นที่ฮือฮานะครับคนแรกสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับชื่อจริงอาจจะไม่คุ้นนักแต่ถ้าบอกชื่อฉายานิกเนมเขาคือแรมโบ้อีสานนะครับแรมโบ้อีสานเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ <coughs> สมัยก่อนที่เคลื่อนไหวกับกลุ่มคนเสื้อแดงคุณแรมโบ้คุณสุพรเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับประธานนปชในยุคนั้นนะครับผม คุณสุภสุพรเนี่ยก็เคลื่อนไหวแบบดุเดือดปราศัยนี่ร้อนแรงมาก ชนดะนะครับก็เลยได้ฉายาเหมือนแรมโบ้นะครับแต่เป็นแรมโบ้อีสานนะครับผมก็ว่าแกเป็นคนพื้นที่ของโคราชนะครับ แกก็เคลื่อนไหวมาตลอดดุเดือดมาตลอดนะครับคราวนี้และที่ผ่านมา ช่วงหนึ่งแกก็ไปสาบงสาบานกับย่าโมว่าจะไม่เล่นการเมืองต่อมาก็เหตุการณ์พลิกผันก็ต้องไปกลับคำสาบานกับ ย่าโมเพื่อจะกลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังได้ สมนาคุณด้วยการเข้ามาเป็น ตัวแทนเป็นข้าราชการฝ่ายการเมืองก็เป็นผู้ช่วย ประจำสำนักนายกนะครับก็คือมีการก็เป็น action ก็พูดง่ายคือ รัฐบาลใช้คุณสุพรเนี่ยเป็นตัวชนกับฝ่ายค้านซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าฝ่ายค้านไม่ว่าใครตอบเอ่อมีประเด็นไหนขึ้นมาสุพรก็ตอบโต้เป็นตัวแทนรัฐบาลแก้เกมได้เกือบทุกครั้งไปนะครับแม้จะฟังขึ้นบ้างหรือไม่ขึ้นบ้างก็ตามนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคุณสุพรเนี่ย ได้ฉายาต่อมาก็คือเจ้าของโปรย้ายค่ายนะครับที่ผ่านมาก็เป็นที่ฮือฮาหรือลั่นกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับคุณธนกร วังคงชนะนะครับตรงนี้ก็ คนนี้ก็เป็นแต่ก่อนก็เป็นเด็กของคุณสุ สมศักดิ์เทพสุทินนะครับขาใหญ่เมือง สุโขทัยที่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยเอ้ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับคนนี้ก็ มีการตัวจี๊ดเหมือนกันเป็นการ มีการเคลื่อนไหวต่างๆปกป้องรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับคือการ ไฟเขียวให้สองคนนี้ครับคุณสุพรกับคุณธนกรเข้าไปอยู่ในกรรมการสมานฉันท์เนี่ย คือแค่ดูโปรไฟล์ของสองคนของสองคนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่มีทางสมานฉันท์หรอกครับเพราะว่าสองคนนี้เป็นสองตัวจี๊ดแล้วก็อิงรัฐบาล พูดง่ายคือ ตอบโต้แทนรัฐบาลต่อเนื่องและยาวนานนะครับซึ่งแต่ทางคุณบิ๊กป้อมนะครับคุณ ประวิตรนะครับก็บอกว่าสองคนนี้เขารู้หน้าที่อยู่แล้วต้องทำอะไรก็เหมือนกันก็คือเป็นเป็นการใช้คนที่ถูกกับงานนะครับเพราะว่าเข้าไปนะครับงานชุดนี้ก็คือต้องไปปกป้องรัฐบาลนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงและคณะกรรมการชุดนี้มีแต่คนกันเองคุยกันทั้งนั้นนะครับ มันเหมือนเป็น สิ่งที่ ไม่น่าจะเกิดดอกเกิดผลอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการสรุปกันเองคุยกันเองข้อขัดแย้งไม่ถูกวางตีแผ่บนโต๊ะอย่าง อย่างชัดเจนอย่างซื่อตรงตรงไปตรงมานะครับก็ก็แค่เป็นหนึ่งในคณะปาหี่ที่ทำให้ ซื้อเวลาต่อไปอีกระยะหนึ่งเท่านั้นเหมือนรัฐบาลก็พูดได้ว่าเออนี่ไงมีการตั้งคณะกรรมการต่างๆแล้วนะอ่าก็เปิดกว้างทุกฝ่ายทุกฝ่ายแต่ว่าฝ่ายค้านไม่ร่วมม็อบไม่ร่วมเองก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องมองว่ายิ่งส่งยิ่งส่งสองคนนี้เข้ามานะครับเป็นตัวจี๊ดเป็นตัวเขาเรียกตัวทำลายล้างว่างั้นเถอะอ่าเป็นคน ฝีปากคมทั้งคู่นะครับ ก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์หรือว่า ฝ่ายอีกฝั่งโจมตีได้ว่าเนี่ยนี่หรือคือการจะสมานฉันท์อย่างแท้จริงนะครับ ก็ต้องติดตามการติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับติดตามการเมืองฟันธงได้ใหม่จันทร์ถึงศุกร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.